มาแล้วครับ เรามาดู
ข่าวประมาณ
R15 นะครับ มาอีกแล้วเหรอ VVA
พี่เอกแล้ว
วาล์วเปิดน้ำมันหมด <laughs> คือแรงแน่นอนครับ มี VVA มา เฮ้ย มันเหมือน R6 มากเลยอะ แค่ไม่มีไฟข้างล่างนะ เอาย้ายไฟมาอยู่ข้างล่างนี่
พี่ลองคล่อมลงดู
ใช่เลย
ตัวเก่าเลย
เหรอ เดี๋ยวเราจะลองคล่อมนะครับผม เดี๋ยวขอวนรอบ R15 ตัวใหม่ก่อน เฮ้ย ตรงนี้ชอบมาก ลายไอ้เรียกว่าอะไรวะ ลายเหมือนครีบฉลามอะ มันทำมาแล้วสวยเนาะ แล้วก็มีโลโก้ยามาฮ่าซ้ายขวา หุยกันสะบัดเอ้ยไม่ใช่กันสะบัดไอ้ ตัวจับนี่แบบ เหมือน R1 กับ R6 เนี่ยเนาะ
เหมือนยก R6 เลย
เหมือนตัวพันเลยนะเนี่ย หน้าปัดยังหรูอ่ะ ไอ้นี่ก็ยังเหมือนเนี่ยโอ้โห
ซ่อมนี้เหมือนแบบไฟท้ายก็คล้าย
โห มีแต่คนบอกว่าเหมือน R1 เนาะ สวัสดีครับ
วันนี้มาชม รถยามาฮ่า
ใช่ครับ
ออกนอกสแควร์บ้างเนาะ
<laughs> นานๆจะได้มาที รอนานเลยครับงาน สวย
รถโชว์
สวยกว่าเดิมเยอะมาก
ยังไม่มี เข้ามาเลย
ยังไม่เข้ามาเลยเหรอครับ
ยังครับ ราคาอยู่ที่ 95,500 นะคะ
95,500 จะขึ้นอีกไหมครับ
น่าจะ
น่าจะ ขึ้นหลักแสนแล้วนะครับ
รอฟังกันอีกทีหลังกรกฎาคม
แล้วเขารับจองหรือยังครับตอนนี้
ยังไม่รับค่ะ
แต่ออกมาอย่างนี้นี่
มาโชว์แต่ลูกค้าสนใจเยอะมาก
เจ้าอื่นตายเรียบครับ <laughs> สวยมากครับ มันเหมือนหน้าหกเลยอ่ะ
ลูกค้าสอบถามเยอะเลย
ชอบตูดชอบถังเนี่ยถังพวกนี้ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็หน้าปัด แฮนด์มันใช่เลยอ่ะโอ้ยลายตรงนี้ ตะข่ายตรงนี้สวยมากครับ ยอดครับ นี่มันค่ากันชัดๆครับ เห็นแล้วก็อยากได้นะ ไหนลองคล่อมดูดิ
ลองความหน่อย
เดี๋ยวเราจะลองคล่อมดูก็ได้ ลองถือคลิปเลยก็ได้ โหมันหมอบได้เลยอ่ะ
ใช่
มีที่ไว้ตรงให้คางหมอบด้วยนะครับ นี่เหมาะกับสายหมอบมากเลยครับ วางพอดีเลยครับ <laughs> สายหมอบนี่น่าจะชอบครับ แล้วก็ ความสูงนี่ก็ อันนี้มันตั้งกับตั้งอยู่ปะ
ตั้งลอยประมาณนิ้ว
เตี้ยเตี้ยลงนะ
สองนิ้ว
ปลายขาห้อยเลย โอ้แต่ feeling มันต่างกับเดิมพอสมควรเลยอะ ของเดิมรู้สึกว่าตูดเราจะยกขึ้น
ใช่
ตูดจะยกแล้วจะกดลงไปอีกหน่อยตัวนี้รู้สึกว่าเบาะมันจะต่ำลง
สบายสบายขึ้น
สบายขึ้นครับแล้วก็สปอร์ตขึ้นนะ รู้สึกจะหมอบๆนิดนึง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ครับสวัสดีครับ
Yamaha
ใช้ได้นะ ครับสวยมากๆ
Beyond the Limit ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ผสานสองอัจฉริยภาพแห่ง High Performance และ High Technology
สวยจริงๆครับ ตรงนี้นี่ ถ้าเอาไปทำสีอลูมิเนียมสีทองนี่แบบ
และขอเสียงปรบมือต้อนรับฮิวทิติพัฒน์
สวยนะเอาไปเคลือบสีทอง หน้าปัดนี่ยังแบบว่า
สุริยพิษ
ดูอลังการขึ้นอ่ะ
ผู้ส่งมอบอัจฉริยภาพแห่งยนตกรรม
ยังกับจอทีวีอะไรพวกนี้
ที่ถูกสรรสร้างมาเพื่อ
เสียดายไม่มีกุญแจนะเราจะได้ไม่เห็น
สวัสดีคร
จะได้เห็น
ับ สวัสดีครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ไป
ขอต้อนรับเข้าสู่ Yamaha Beyond the Limits นั่นเองนะครับ ในรอบนี้ครับเราจะพาทุกท่านครับไปพบกับความสนุกสนานนะครับ กับ 2 นักร้องครับจากเวทีการประกวดครับ
โอเคครับ
KPN Award นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับบอลธนวัฒน์
ได้เหรอ
KPN Award
นี่ก็ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะแอบอัดคลิปแป๊บเดียวไม่เกิน 10-20 วินะครับ KPN มาร้องเพลงนะครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับบูธ GoPro นะครับผม GoPro นี่เดี๋ยวนี้จัดบูธใหญ่เหมือนกันครับมี GoPro 5 อะไรพวกนี้มาเพียบเลย เสียดายนะครับที่เอ้ยอันนี้อะไรวะ ไม้โอ้โห ไม้น่าสนมากเลยครับผม ก็ ไม้ตัวนี้เท่าไหร่อะครับ ไม้ตัวเนี้ยครับ
ไม้คาม่ากริปเหรอครับ
ครับ
15,999 บาท
อ๋อโอเคครับผม 15,000ครับ ซื้อกันนี่จนเลยทีเดียวครับผม อยากได้นะครับไม้ เนี่ยนะ 15,000เออเกอร์ แพงแพง แพงมาก ครับถ่ายอ๋อ <laughs> ถ่าย เฮ้ยลืมหยิบใบโบชัวบูธยามาฮ่าเลย